สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า สมสาผ้าแสบมากละค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้สมผ้ามากินแกงเห็ดค่ะพี่น้อง แกงเห็ดตับเต่าเนาะค่ะ มามาแสบๆกับสมค่ะ เห็ดตับเต่าค่ะพี่น้อง บางพื้นที่อาจสิเอิ่นว่าเห็ดผึ่งเนาะค่ะ ภาคอีสานบ้านเฮา แต่นี่เป็นเห็ดตับเต่าภาษากลางเนาะค่ะ แบบแสบ พูดนะ โอ้ย ข้าวเหนียว ห่อนๆค่ะ กับแจ่วแมงดา ปลาร้าตอน อืม อืม เป็นแบบกรุบๆค่ะพี่น้อง แซ่บคัก อันนี้อันยอดผัก กันยาค่ะ อืม เป็นคิ้วๆจังหนึ่ง อืม แซ่บค่ะ อืม ผักกันยาค่ะพี่น้อง แล้วออกเปรี้ยวๆ กินคือแมงแคงเลยค่ะ แซ่บ แซ่บสำหรับผู้ที่เคยกินเนาะค่ะ เบิ่งเด้อพุ่น ลวกผักหนาม เป็นแบบกรุบๆดีค่ะค่ะ ผักหากค่ะ แกงเห็ดนี่บ่ได้เน้นผักค่ะพี่น้อง สมบอกไว้ก่อน แต่ว่าสมเอาผักมากินนำก็คือว่า ถ้าบ่มีผักสมกินข้าวบ่แซ่บนะคะ แต่ว่าอย่าคาดหวังว่าสมสิกินผักเบิดเด้อค่ะ เป็นเมนูที่บ่ได้กินกับผักเนาะค่ะ อืม อืมเมนูเมนูนี้โซ่ผักค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อืม กรุบกรุบค่ะ กรุบกรุบในปาก เห็ดตับเต่าค่ะพี่น้อง อืม กรุบกรุบค่ะค่ะ กินเห็ดตับเต่านี่ได้กินดินค่ะพี่น้อง กินดินเนาะค่ะ อืม ไปละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ส้มก็ได้แกงเห็ดตับเต่ามาสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ ผักนี่เอามาโซ่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเมนูที่บ่ได้เข้ากับผักปานใดเนาะค่ะส้มก็เลยต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าเอามากินแกล้มเพื่อว่าให้เจ้าของ อืม กินข้าวแซ่บจักหน่อยเนาะค่ะส้มขาดผักบ่ได้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ